ผมหยุดอธิบายตัวเองเมื่อผมได้พบว่า ผู้คนเข้าใจได้แค่ในระดับสติปัญญาของพวกเขาเท่านั้น นี่เป็นคำที่จิมแครีซึ่งเป็นนักแสดงตลกที่โด่งดังนะคะ เขาได้กล่าวเอาไว้ค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนทั้งโลกรู้และก็เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังคิดในสิ่งที่เรากำลังทำก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นหลักการในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันไป ไม่มีใครที่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เราจงดำเนินตามทางที่เราต้องการต่อไป ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมานิดนึงนะคะ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยกินแอปเปิลเลย แล้วเราจะอธิบายให้เขาฟังว่าแอปเปิลมันรสชาติเป็นยังไง มันรสชาติแบบเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงนะ รสชาติยังไงเหรอ รสชาติเหมือนส้มเหรอ ไม่ใช่ มันจะรู้สึกสดชื่นกรอบๆ แล้วก็แบบมันจะเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวแบบเหมือนส้มนะ ก็คงจะอธิบายยากใช่ไหมคะว่าแอปเปิลกับส้มต่างกันยังไง ถ้าคนคนนั้นไม่เคยกินแอปเปิลเลย เหมือนกันค่ะในวันนี้เปรียบเทียบกับสิ่งที่เรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังคิด สิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่น ใครบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพเดียวกับที่เราเห็น แต่เราก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะคะว่า สิ่งที่เราทำไปนั้นน่ะมันเป็นเพราะอะไรเราเห็นภาพยังไง เพราะว่าถ้าเขาไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยนึกถึงภาพพวกนั้นมาก่อน เขาก็อาจจะไม่มีทางที่จะเข้าใจมันได้ด้วยซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตในแบบของเราโดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง แค่เราทำในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่น มีความสุขกับชีวิต แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจของครูบีลีฟนะคะ ยังมีคลิปดีๆแบบนี้รอให้เพื่อนๆอีกเยอะเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ